คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวย เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรนำเสด็จพ่อเสด็จแม่มาแนะนำ คำพูดคำจาและการกระทำในคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าไม่สะดวกรับชมก็เปิดคลิปแล้วไปอาบน้ำกินข้าวได้นะครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับผมก๊องแก๊งออนทัวร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Honda CB 500X นะครับไม่ได้มารีวิวรถเราทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมา รีวิว Top Speed นะครับผม ไม่ใช่รถเดิมๆนะเนาะอันนี้เครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดยกเว้น เราไล่หนักนะครับไม่ได้ไล่เบาก็จะมีกล่องมี rack มี crash bar มีสปอตไลท์มี อกล่าง อะไรก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลอง top speed ของเจ้า Honda CB 500X ดูนะครับผมว่า ต้นเป็นยังไงกลางเป็นยังไง ปลายเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราออกไปกันเลย อันนี้ผมก็อยู่ถนนเส้น331นะครับชลบุรี เดี๋ยวเราจะไปลองทางเรียบๆเนาะอันนี้มันจะเป็น ทางขึ้นเนินอยู่ เปลืองน้ำมันอีกแล้วครับนี่ อยากกู ไปกัน เอานะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เกียร์หนึ่ง มาลองดูเนาะ ว่าตั้งแต่ เกียร์หนึ่งไปก็ จะได้ที่เท่าไหร่เอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้อะลอง top speed ไม่ได้เพราะ เดี๋ยวถ้าพ้นโค้งข้างหน้าไปมันก็จะเป็นขึ้นเนิน แล้วค่อยไปเจอทางเรียบ อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปนะครับผมเราจะมาดูว่าหน้าไมล์อ่ะ ของปี 2019 เนี่ยไอ้เจ้า CB 500X ที่เป็น slipper clutch ล้อหน้า 19 ล้อหลัง 17 นะครับว่า top speed จะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะไอ้ของตัวเก่ามันอยู่ที่ 107 108 เลยนะผมเห็นรถบางคันอะ แต่ตอนนี้ผมก็จะมีปี๊บหลังมาด้วยมันก็จะไม่ชัวร์เนาะเพราะผม ปกติเวลาผมขี่ซ้อนสองแล้วก็มีปี๊บ3ใบมีของ แคมปิ้งอะไรพวกเนี้ย2คนผมก็บิดได้แบบ สุดๆเลยนะหน้าไมล์มันอยู่ที่ประมาณ 160อะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าขี่คนเดียวแล้วแบบ รถเปล่าๆอ่ะมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าคนเดียวผมเนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่แต่ ก็ไม่เชิงคนเดียวหรอกมีปี๊บหลังแล้วก็ถังน้ำมันถ่วงไว้อยู่เพราะเนื่องจากเวลาเราติดปี๊บหลังเนาะ แฮนด์เราอ่ะจะส่ายจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับผมในการลอง top speed ของเจ้า Honda CB 500X ผมคิดว่านะน่าจะได้อยู่ 165 น่าจะได้อยู่นะอันนี้ต้องขอแจ้งนะรถผมมันเดิมๆจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเดิมหรอกเพราะเอางี้ทั้งเครื่องภายนอกภายในอะไรเดิมหมดแต่ผมไล่อะไหล่แต่งเข้าไปมันก็หนักขึ้นแล้วไม่พอครับยางหลังผมเป็น oversize นะครับยางเดิมมันอยู่ที่ 160/70 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ยางหน้าก็ 110/70 หรือ 80นี่แหละแต่ผมเปลี่ยนยางนะครับเป็น ยางหลัง เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน <coughs> ยางหลังเป็น oversize นะครับจะใหญ่กว่าไซส์เดิมประมาณถึง10หรือ20นี่แหละผมไม่แน่ใจ ดูกันเท่าไหร่วะ ยาง ใจ ไหนอะ อ๋อ ยางเดิมเป็น160นะครับ 160/60 ยางหลังผมเปลี่ยนเป็น 170/60 แล้วก็ยางหน้าก็เป็น 120/70 นะครับของเดิมจะเป็น 110/70 ฮะเดี๋ยวเรามาลองแต่เกียร์หนึ่งดู เดี๋ยวรอรถก่อนเนาะ หนึ่ง โอ้ยรถมา <coughs> นั่น แน่เอาละครับเกียร์หนึ่งอ๋อ เกียร์หนึ่งที่60นะครับ เกียร์สองตัดที่93เกียร์สามตัดที่123นะครับ เกียร์สี่ตัดที่150เกียร์ห้าไป เกียร์ห้าที่166นะครับเกียร์หกแล้ว โอ้โหโคตรส่ายเลยอะ ลมแรงมากตอนนี้170นะครับ170ที่ 7,900 รอบนะ172ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ GPS อยู่ที่เท่าไหร่ไปยกแล้ว อันนี้เป็นระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ เฮ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่180น่าจะถึงหรือเปล่าวะถ้าเอาของออก เฮ้ย แหน อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่เนาะ เริ่มที่เกียร์หนึ่งนี่แหละโอ้โหโคตรเปลืองเลยสัตว์ อ่ะอีกรอบหนึ่ง เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ มัน 150 ปอนด์นะ นั่น นั่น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  ตอนนี้อยู่160เอ้ยเชี่ยแฮนด์สั่นแฮนด์สั่นครับ165 167 168 169 170ที่ 8,000 รอบ172เนี่ยครับสุดแล้วนะไม่ขึ้นแล้วนะครับหน้าไมล์อยู่ที่170 171ประมาณนี้นะไม่ขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่า GPS อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อันแล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยมีลมเนาะ วันก่อนผมมาลองได้อยู่ประมาณ165เอ้ย167นี่แหละแต่วันนั้นลมค่อนข้างแรงเนาะวันนี้ลม ไม่ค่อยจะมีนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วกันลมอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ top speed ของเจ้า Honda CB 500X มันจะให้แรงเหมือนตัว CB 500R 500F มันก็ไม่ได้เนาะเพราะรูปร่างมันค่อนข้างสูงและหน้ามันเหินอ่ะหน้ามันเหินแล้วก็พอเราใส่น้ำหนักลงน้ำหนักอ่ะหน้านี่โอ้โหหน้าลอยนะผมบอกเลย หน้าลอยเลย อ่ะก็เป็นไงก็ติชมกันได้นะครับอันนี้อย่าดราม่านะมาลอง top speed เฉยๆมันก็ไม่มีรถอะไรถนนโล่งๆเนาะเราไม่ใช่ว่าแว้นจ๋าหรอก ผมก็แค่อยากลองปกติผมก็ไม่ได้ขี่หรอกครับ105 106เวลาวิ่งทริปก็ เต็มที่ก็ไม่เกิน104อ่ะ ขี่ยืนพื้นก็100 120เขตชุมชนก็60เฮ้ยพ่อคนดี จะลองอีกสักตั้งไหม อันนี้เราจะลองยาวดูเนาะวิ่งยาวดูว่าจะได้เท่าไหร่เฮ้ยผมลืมรีหน้าไมค์อ่ะว่า ไอจะรีหน้าไมค์อ่ะเดี๋ยว โอ้ตรงนี้เป็นเนินแบบ ลงเนินแล้วก็เจอเนินสูงไปเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูเอ้ยโอ้โหพี่ออกมาเลนขวาแล้วพี่ขี่ช้าครับ อันตรายนะเตือนแล้วนะ เดี๋ยวมาลองจับ ดู1 กิโล เอ้ยไม่เอา1กิโลดิเดี๋ยวเอ้ย1กิโลดิ ดูว่า1กิโลเมตรจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ตะกี้เกียร์1ผมมันตัดอยู่ที่ 8,500 รอบนะครับอยู่ที่63มั้ง เอ้ย เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูความชัวร์อีกทีแล้วกันเสียงลมอาจจะแรงนะครับเนี่ยเริ่มลมแรงแล้วตะกี้ไม่ค่อยมีลมนะ แต่ตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้วปุ๊บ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 สองจังหวะเรา <laughs> เติมมาตะลุกมาด้วยแน่ แน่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  ยาวๆไปอ่ะ โอเคละขึ้นมาทางเรียบแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะ จับที่1กิโลแล้วผมจะมาดูนะว่าหน้าไมค์เกียร์1รอบที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรงี้อะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวรีก่อนจับก่อน1กิโล reset R ทิป B เอาเริ่มเนินนั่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 น นั่นนั่นเกียร์2ที่97นะครับ เกียร์3เกียร์3ที่119แมน เกียร์4ที่150เกียร์5โอ้ เกียร์5ที่161นะครับผมเกียร์6โอ้ตอนนี้9กิโลแล้ว9กิโล1กิโลพอดีครับผม1กิโลหน้าไมค์นะครับหน้าไมค์วิ่งอยู่ประมาณ165นี่คือระยะทาง1กิโลเนาะ โอ้ยถ้าผมไปดูเทียบกับพวกไอ้อะไรวะ คลิปพวกเวฟเงี้ย แบบ59ชัก7ชัก5เงี้ยโอ้โห53ชัก6เงี้ย1กิโลหนึ่งเขาก็วิ่งประมาณ105 106 G เลยนะ แต่ก็ไม่รู้เขาก็ดันโลด้วยแหละมันธรรมดารถทำเครื่องกับรถเดิมๆอันนี้เกิดมาค่อนข้างแรงนะครับกับเกิดมาอยากแรงมันก็ มันแล้วแต่คนชอบนะเราจะไม่เบียดกันว่าเอ้ยแม่งขี่รถเล็กแม่งขี่บิ๊กไบค์แม่งขี่นู่นขี่นี่ <laughs> แม่งจะขิงกันทำไมครับสุดท้ายก็ขี่รถเติมน้ำมันเหมือนกันเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว ไว้ว่างๆก็จะมาหาทำคลิปใหม่อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรแล้วก็ขี่เล่นๆนะถ่ายคลิปไป ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับไปสู่ 1,000 Subscriber ช่วยหน่อยละกันขอบคุณมากครับ